สองคำนี้ในภาษาอังกฤษ shall กับ should คืออะไร แล้วใช้ยังไงให้ถูกต้องตามหลัก grammar ภาษาอังกฤษ ดูคลิปวิดีโอนี้คุณจะรู้ทันทีครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
Hi there ทักทายทุกคนนะครับที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษเข้าสู่อังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou กับสตังค์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์เกี่ยวกับคำสองคำนี้นั่นคือ shall และ should สองคำนี้เป็นคำ modal verbs ในภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งมีการใช้งานที่แตกต่างกัน และคนไทยสับสนกันมากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า shall และ should จะใช้อย่างไร และ modal verbs คืออะไร ไปเรียนพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนที่จะไปเรียน shall กับ should นะครับ เราต้องมาทำความรู้จักของ modal verbs ก่อนคืออะไร modal verbs ก็คือกริยาที่สามารถทำเป็นประโยคปฏิเสธนะ หรือว่าเป็นประโยคคำถามได้เลย โดยไม่ต้องใช้กริยาช่วยตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็คำกริยาที่ต่อจาก modal verb นั้นจะต้องเป็นรูปธรรมดา ไม่มีการเติม s หรือ es เติม to ed หรือ ing นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งในภาษาอังกฤษนะครับ modal verbs เนี่ยเราได้เรียนกันไปบ้างแล้วนะครับใน episode ที่ผ่านมา ซึ่งมีหลายตัวเยอะแยะมากมายนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเรียน shall กับ should นั่นเอง เราจะไปดูความหมายว่า 2 คำนี้มันต่างกันอย่างไรครับ เริ่มจาก shall ใช้ในความหมายทั่วๆไปครับ เหมือนกับคำว่า will ที่แปลว่าจะ แต่ว่ามันจะมีความหมายหนักแน่นมากกว่า แต่ในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้คำว่า shall แล้วนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยจะใช้คำว่า shall กับประธานที่เป็น I กับ we เท่านั้น ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้บางที่เท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะแบบที่เป็นทางการจะมีการใช้ shall ซึ่งทางการมากๆ ต่อด้วยคำว่า should แปลว่าควรจะครับคำว่า should ใช้เพื่อแสดงความคิดเห็น แล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ แล้วก็ใช้แสดงถึงความพึงพอใจ หรือแสดงความคิดเห็นของคุณผู้ชม หรือคนอื่นๆ นั่นเองครับ เราจะมาใช้ shall ในการชักชวนกันนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Shall we go out for breakfast tomorrow? Shall we go out for breakfast tomorrow? ประโยคนี้แปลว่า พรุ่งนี้เราออกไปทานอาหารเช้ากันไหม ใช้เมื่อขอคำแนะนำโดยการใช้ shall จะได้ว่า Shall I carry your laptop? Shall I carry your laptop? ประโยคนี้แปลว่า ฉันควรนำแล็ปท็อปของคุณไปด้วยไหม ซึ่งปกติแล้วคนไทยจะเรียกว่าโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับ จากนั้นเราสามารถใช้ shall ในสถานการณ์ที่เป็นทางการมาก อย่างเช่นประโยคนี้ครับ You shall obey the rules. You shall obey the rules. ประโยคนี้แปลว่า คุณจะต้องปฏิบัติตามกฎ ต่อมาใช้ในความหมายทั่วๆไปครับ I shall not stop you. I shall not stop you. ประโยคนี้แปลว่าฉันจะไม่หยุดคุณ ต่อมาเราจะใช้ should เพื่อขอความคิดเห็นกันบ้าง ตัวอย่างประโยคเช่น Should we tell her about our idea? Should we tell her about our idea? ประโยคนี้แปลว่า เราควรจะบอกเธอเกี่ยวกับแนวคิดของเราไหม หรือใช้เพื่อแสดงข้อเสนอแนะ ตัวอย่างประโยคเช่น You should take a rest. You should take a rest. ประโยคนี้แปลว่าคุณควรพักผ่อน ใช้ should เพื่อแสดงความคิด I should drive to work. I should drive to work แปลว่า ฉันควรจะขับรถไปทำงาน ใช้เพื่อแสดงความเห็น He shouldn't act like that in the office. He shouldn't act like that in the office. ประโยคนี้แปลว่า เขาไม่ควรทำแบบนั้นในที่ทำงาน และนี่ก็คือการเรียนวิธีการใช้ shall กับ should ให้ถูกต้องตามหลัก grammar ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะสามารถนำสองคำนี้ไปแต่งประโยคได้เป็น 10 เป็นร้อยประโยคกันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าสตางค์นะฮะจะขอเช็คว่าคุณผู้ชมเข้าใจกับการเรียนต้นคลิปที่ผ่านมาหรือไม่กับ Today's Quiz Today Quiz วันนี้นะครับจะมี 3 ข้อ 3 ประโยคในภาษาอังกฤษที่ยังแต่งไม่เสร็จนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะต้องเติมคำว่า shall หรือ should ให้ถูกต้องตามแต่ละประโยค หากคุณเรียนตอนต้นคลิปเข้าใจ คุณจะสามารถทำควิสในวันนี้ได้แน่นอน ไปทำกันเลยครับ ข้อที่ 1 I blah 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 become a teacher. I blah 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 become a teacher. ประโยคนี้แปลว่าฉันจุดจุดจุดเป็นครูให้ได้ ซึ่งประโยคนี้นะครับจะใช้เพื่อแสดงคำทำนายในอนาคตทั่วๆไป จะตอบอะไรดีระหว่าง A should แปลว่าควรจะ หรือ B shall แปลว่าจะ ให้เวลาเลือกคำตอบที่ถูกต้องภายใน 3 วินาทีนี้ครับ The answer is B shall จะ I shall become a teacher. ข้อที่ 2 I think I blah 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 make chicken panang curry for lunch tomorrow. I think I blah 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 make chicken panang curry for lunch tomorrow. ประโยคนี้แปลว่า ฉันคิดว่าฉันจุดจุดจุดทำแกงพะแนงไก่สำหรับมื้อกลางวันในวันพรุ่งนี้ ประโยคนี้นะครับใช้เพื่อแสดงความคิดเห็น คุณผู้ชมจะเลือกข้อไหนครับ ระหว่าง A should แปลว่าควรจะ หรือ B shall แปลว่าจะ 3 วินาทีเลือกคำศัพท์ให้ถูกต้องกับประโยคนี้ครับ The answer is A should ควรจะ I think I should make chicken panang curry for lunch tomorrow. ข้อสุดท้าย I blah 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 be busy all day tomorrow. I blah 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 be busy all day tomorrow. ประโยคนี้แปลว่าพรุ่งนี้ฉันจุดๆๆไม่ว่างทั้งวัน เป็นการใช้แสดงสถานการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นครับ A shall แปลว่าจะ หรือ B should แปลว่าควรจะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดภายใน 3 วินาทีนี้ครับ The answer is A shall จะ I shall be busy all day tomorrow และนี่ก็คือการใช้ shall และ should ให้ถูกต้องตามหลัก grammar ภาษาอังกฤษนะครับ หลายคนน่าจะเข้าใจกันแล้วล่ะ แต่ว่าในภาษาอังกฤษนั้นนะครับ เรามี modal verbs หลายตัวมากๆ เดี๋ยวใน episode ต่อไปสตางค์ก็จะพยายามนะครับนำ modal verbs ต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้เรียน แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้งานกันนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆแบบนี้นะครับ ติดตามเราได้ 3 ช่องทางครับ เรามี Facebook YouTube และ True ID แค่คุณค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou เป็นภาษาไทยแบบนี้ คุณจะเจอคลิปวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษฟรี100กว่าวิดีโอ สามารถเรียนกับเราได้ฟรีทุกที่ทุกเวลานะครับ และอย่าลืมนะครับ ติดตามครั้งหน้าจะมี modal verb คำไหนมาฝากคุณผู้ชมนั้น ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด ส่วนวันนี้ขอไปแต่งประโยคที่มี shall และ should ก่อนแล้วเจอกัน episode หน้า bye.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.